ในกาลก่อนกาล โลกนี้ถูกปกครองโดยความสมดุล แห่งพลังทั้งเจ็ดดิน น้ำ ลม ไฟ สัตว์ มนตรา และจิต เสียงธรรมชาติดังแว่ว เด็กหนุ่มคนหนึ่งเดินตัดพงไม้ในป่า เขาชื่อว่า ขุนภพ ขุนภพเป็นเด็กหนุ่มอายุราว 17 ปี ผิวคล้ำแดด ดวงตาลึกซึ้ง เก็บไม้ฟืนไว้ใช้กับปู่ของเขา เขาอาศัยในหมู่บ้านเล็กๆ ที่ชื่อว่า บ้านผาบุญ หมู่บ้านกลางหุบเขาที่ไม่มีใครรู้จัก ชาวบ้านในที่แห่งนี้ นับถือผีฟ้า เคารพธรรมชาติ และใช้ชีวิตเรียบง่าย แต่ขุนภพไม่เคยรู้ว่าที่แห่งนี้คือ ดินแดนต้องสาปดินแดนที่หลุดจากหน้าประวัติศาสตร์ และถูกเรียกว่าลับแล คืนนั้นขุนภพฝันอีกครั้ง เขาเห็นหญิงชราผมยาวสีเงิน นั่งอยู่กลางบึงบัวสว่างไสว รอบตัวเธอมีผีเสื้อเรืองแสงล้อมอยู่ หญิงชรากล่าวว่า เด็กแห่งลับแลเมื่อเจ้าฟื้นคืนพลัง โลกจะเริ่มสั่นไหวจง รวมสัตว์ภพทั้งเจ็ดก่อนที่มันจะกลืนกินตัวเจ้าเอง ขุนภพสะดุ้งตื่น เหงื่อท่วมกาย ลมหายใจหอบรุนแรง เขายังไม่เข้าใจว่าสิ่งที่เห็นคือ ความฝัน หรือคำทำนายของโชคชะตา เช้าวันถัดมา เสียงร้องของชาวบ้านดังทั่วหุบเขา เงาดำมหึมา ลอยเหนือฟ้า มันคือ วิลาครุฑสัตว์อสูรโบราณ ครึ่งแมวครึ่งนกในตำนาน ขุนภพรีบพุ่งเข้าช่วยเด็กหญิงคนหนึ่ง ที่กำลังจะถูกอสูรกัด แต่เขาถูกตบจนกระเด็น เลือดออกเต็มตัวแล้ว
เอาละครับทุกคนใครที่อยากจะได้สร้างช่อง YouTube นะครับเกี่ยวกับการเล่าเรื่องหรือนิยายเกี่ยวกับวรรณคดีไทยเรานั่นเองครับวันนี้ผมมีไอเดียนะครับที่จะนำมาฝากให้กับเพื่อนและก็ผมจะพาเพื่อนนะครับไปทำตั้งแต่ต้นจนจบเลยนะครับว่าเราเนี่ยจะมีหลักการทำแบบไหนครับและเราจะใช้ AI ตัวไหนบ้างในการทำนั่นเองครับซึ่งผมจะยกตัวอย่างนะครับสำหรับช่อง YouTube ก็คือมีช่องหนึ่งครับที่ทำอยู่โดยช่องนี้นะครับก็มีช่องชื่อว่านะครับ Legendary Fiction นะครับก็คือนิยายในตำนานนั่นเองครับผมช่องนี้ก็คือเป็นช่องของคนไทยเลยนะซึ่งรายได้ที่เขาทำนะครับก็ณปัจจุบันนะผู้ติดตามเนี่ย200,000 กว่านะครับผมแล้วก็รายได้เนี่ยต่อเดือนนะครับอยู่ที่ประมาณ 66,000นะครับแล้วก็รายได้ประมาณต่อคลิปเลยนะครับ 1,432 ได้เยอะมากนะครับผมได้เยอะมากนะเราไปดูตัวอย่างช่องครับสำหรับช่องนี้มีชื่อว่านะครับ Legendary Fiction นะครับก็เขาเนี่ยทำบรรยายนะครับผมบรรยายเฉพาะเลยนะปกหรือรูปภาพเนี่ยเขาแทบจะไม่ได้ใช้ AI อะไรเลยนะครับซึ่งเขาบรรยายเองโดยผมเนี่ยไปเอาตัวอย่างเนี่ยมาให้เพื่อนๆโดยแบบว่าอยากจะให้เพื่อนเนี่ยพัฒนานะครับเอาช่องนี้เนี่ยเป็นแรงบันดาลใจแล้วเรานำมาพัฒนาให้มันดีขึ้นนะครับผมก็โอเคเราไปดูกันนะซึ่งเขาทำเนี่ยโอ้โหแต่ละเรื่องนี่แบบเกือบ100 ตอนนะครับเกือบ100 ตอนเลยนะเราสามารถเข้ามาดูตัวอย่างนะครับคร่าวๆได้นะยอดวิวคือค่อนข้างที่จะเยอะมากนะครับล่าสุดเลยนะครับของเสือใบนะ
พี่ใบ จอมโจรยิ้มให้หล่อน อย่าร้องไห้ธิดา เขาเรียกนามจริงของหล่อน พี่เห็นหน้าแอดแล้ว พี่เศร้าใจอย่างที่สุด มันทำให้พี่ต้องนึกถึงเสือเผาเพื่อนร่วมชีวิตของพี่ที่สูญเสียไปอย่างกล้าหาญจากการรบกับตำรวจที่เบตงเมื่อตุลาปีที่แล้ว พี่ชายของแอดเปรียบเหมือนน้องชายร่วมสายโลหิตพี่คนหนึ่ง เขาตายเพื่อพี่และเพื่อเชิ้ตดำแม้พี่กับเขาจะไม่มีวันพบกันอีก แต่พี่กับเชิ้ตดำทุกคนยังระลึกถึงเขาอยู่เสมอ นางโจรสาวสะอื้นเบาๆ นึกถึงพี่ชาย นึกสงสารตัวเอง พี่จ๋า
ก็เห็นไหมครับ ก็คือช่องนี้เนี่ยเขาไม่ได้แบบว่าใส่ภาพอะไรเยอะแยะมากมายเลยนะครับ เห็นไหมครับ เขาใช้เอกลักษณ์ของเสียงนะครับ เสียงตัวเองแล้วก็การเล่าเรื่องของตัวเองเนี่ยให้มันน่าสนใจ นี่แหละคือสิ่งที่เราจะทำนะครับ แล้วก็เอาไปปรับใช้กับช่อง AI ของเรานะครับ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากนะครับในการทำคลิปนี้ขึ้นมาเพื่อให้เพื่อนๆเนี่ยทำช่องนิยายแนวตำนาน หรือว่าแนววรรณคดีของไทยเราได้สมบูรณ์แบบและก็ดีที่สุดนะครับอ่ะเราไปดูวิธีการทำกันครับนะครับทีนี้เราจะมาดูวิธีการทำแบบขั้นตอนเลยนะครับ แล้วก็พาเพื่อนไปดูข้อผิดพลาดด้วยครับว่าข้อผิดพลาดที่เราทำลงไปเนี่ยมันเพราะอะไรและก็เราจะแก้ปัญหาอย่างไรครับ เฉพาะหน้าที่เราต้องการในแนวที่เราต้องการนะผมจะยกตัวอย่างครับ ซึ่งผมเนี่ยถาม ChatGPT นะครับเข้าไป ผมบอกว่าฉันเนี่ยต้องการทำช่อง YouTube แนวนิยายวรรณคดีไทยนั่นเองครับผมเราต้องใช้คำนี้เลยนะครับวรรณคดีไทยนะ เนื้อเรื่องและก็พวกภาพพร้อมต่างๆเนี่ยมันถึงจะออกมาให้กับเรานะครับ เพราะจากนั้นครับให้เราเนี่ยเขียนไปว่าช่วยคิดไอเดียเนื้อเรื่องนะครับให้ฉันหน่อย จากนั้น ChatGPT นะครับเราChatGPT เนี่ย ก็จะบอกกับเรามาครับว่าไอเดียเนี่ยที่ให้เรามานะประมาณ 5 เรื่องนิยายนะครับวรรณคดีนะครับโดยวรรณคดีต่างๆเนี่ยเขาก็จะเจนออกมาให้กับเราตามชื่อเรื่องเลย ซึ่งเขาก็เอาชื่อเรื่องมาแบบนี้นะครับผมแล้วก็บอกพล็อตเนื้อเรื่องแบบคร่าวๆนะครับ แล้วก็จุดเด่นเนี่ยมีอะไรบ้างนั่นเองครับผมและนะครับผมก็ได้เลือกนะครับในส่วนตัวนะครับ ผมก็เอาเรื่องในส่วนของที่ 5 นะก็เป็นศึก7ดินแดนแห่ง สัตภพนะครับผมประมาณนี้นะเรามาดูกันครับว่าเขาเนี่ยทำอะไรให้กับเราบ้าง ซึ่งก็อย่างที่บอกครับผมเนี่ยยังไม่ต้องการแบบนี้นะผมต้องการเพิ่มเข้าไปอีกครับ แล้วผมก็ไปก๊อปนะครับในส่วนของหัวข้อที่5เนี่ยมานะครับ แล้วมันก็จะเป็นจุดนี้ครับผมนี่เห็นไหม ก็จะเป็นก๊อปหัวข้อมานะครับ แล้วก็ให้เขาเนี่ยบอกพล็อต ตอนนะครับต่อไปนะคือแบบประมาณว่าอยากจะให้ ChatGPT เนี่ยสร้างพล็อตให้กับเรานะครับ โดยผมเนี่ยก็มีเงื่อนไขนะครับ ผมอยากได้คลิปหนึ่งเนี่ยประมาณ 10 นาที ซึ่งผมไม่อยากได้แบบมันนานเกินนะครับ อยากจะได้ประมาณ 10 นาทีสัก EP นะเผื่อเราแบบว่าจะได้มีเวลานะครับในการสร้างคุณภาพนะ ถ้าเราทำเยอะๆเนี่ยเดี๋ยวคุณภาพมันจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ผมเข้าใจนะว่าการฟัง นิยายนะครับต้องใช้ระยะเวลาค่อนข้างนานในการฟังและก็ซึมซับในเนื้อเรื่องนะครับผมแต่ว่าผมต้องการให้เป็น EP EP ไปใน EP ละ 10 นาทีอะไรแบบนี้นะครับและให้ ChatGPT เนี่ยบอกด้วยว่าบทพูดนะครับหรือบทบรรยายเนี่ยที่เราจะใช้ในคลิปเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับผมก็ให้แบบนี้ แล้วก็การสร้าง prompt นะครับผมในส่วนของรูปภาพประกอบกับคลิปด้วยครับ ประมาณนี้แหละ แล้วก็ ChatGPT นะครับก็บอกเป็นเรื่องราวนะครับ แล้วก็แต่ ChatGPT เนี่ยจะบอกไม่หมดนะครับ ผมก็เลยไม่ต้องการเอ้เขาบอกเนี่ยแค่บทบรรยายแค่นี้นะครับ แล้วเราจะไปทำอะไรใช่ไหมครับใน 10 นาทีไม่ได้ครับผมก็เลยแก้ไขนะครับให้ ChatGPT เนี่ยทำพล็อตเรื่องเต็มฉบับมาครับนี่เห็นไหมครับทำพล็อตเรื่องเต็มฉบับมาโดยความยาวคลิปเนี่ย10 นาที เขาก็จะ gen ให้กับเราครับ ตอนที่ 1 มียังไงอะไรบ้างนะครับผมเนี่ยช่วยแต่งเนื้อเรื่องเต็มให้ด้วย ในส่วนของพล็อตตอนที่ 1 นะอันนี้ก็คือตอนที่ 1 10 นาทีนะครับ เนื้อเรื่องนี้คือเนื้อเรื่องที่ 1 ตอนที่ 1 10 นาทีครับเขาก็จะแต่งเนื้อเรื่องเต็มให้กับเราด้วยครับ ก็จะเป็นแบบนี้เลยครับ บทบรรยายเสียงนะครับ เปิดเรื่องมาจะพูดอะไรบ้าง และฉากนะครับ มีฉากป่านะครับผมนี่เห็นไหมก็จะเป็นฉาก 1 ฉาก 2 ฉาก 3 แบบนี้ครับ ทีนี้เขาก็จะให้ฉากเรามาหมดแหละนะครับผมและก็เนื้อเรื่องที่เราจะต้องพูดออกไปในคลิปนั่นเองครับ ถ้าใครนะครับเห็นว่าเอ้ยทำไมมันสั้นจังอ่ะประมาณนั้นนะ เพื่อนๆนะครับสามารถกดเพิ่มนะครับ เพิ่มฉากให้ฉันได้ด้วย แล้วก็เพิ่มคำบรรยายเข้าไปได้ด้วย เพิ่มรายละเอียดเนื้อเรื่องเข้าไปนะครับเพื่อนๆพิมพ์แบบนี้เข้าไปเลยนะก็จะได้คลิปนะครับ แล้วก็เนื้อหาเนี่ยที่สมบูรณ์แบบมากขึ้นนั่นเองครับนี่คือชื่อของ AI ตัวนั้นนะ อย่างเช่น Leonardo นะครับ Leonardo prompt ที่ใช้กับChatGPT เนี่ยมันจะไม่เหมือนกันนะทุกคนนะ องค์ประกอบมันจะต่างกันนะครับ ถ้าเราเอาของ Leonardo เนี่ยไปใส่ใน Midjourney เนี่ยมันก็จะอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ รูปภาพมันจะแตกต่างกันออกไปนะ แล้วนะครับผมเราเนี่ยจะต้องนะครับเน้นในเรื่องของสไตล์ด้วยนะ ของสไตล์ภาพนะครับจำเป็นนะครับเพื่อนๆต้องเน้นเรื่องของสไตล์ภาพด้วย ซึ่งผมนะครับก็ขอ prompt แบบนี้ครับ prompt สำหรับในการสร้างภาพประกอบนะครับของ Midjourney โดยการสร้างภาพนะให้เหมือนจริง 4K นะครับแบบ Full HD โอเคไหมครับ เพื่อนๆจำตรงนี้ไว้นะ รายละเอียดแบบ 4K Full HD นะครับภาพของเราเนี่ยพอเราเอาไป gen ออกมาเนี่ยมันถึงจะชัดเจน แล้วก็เวลาเรามาทำคลิปวิดีโอเนี่ยมันถึงจะง่ายนั่นเองครับผม อันนี้ก็จะเป็นหลักการนะ แล้วเราก็ได้ prompt มานะครับ ซึ่งทำแบบนี้เนี่ยถามว่า จะดีไหม ซึ่งดีครับหนึ่งก็คือประหยัดมากครับผม เพราะว่าเราไม่ได้เอาไปทำคลิปนะครับ เราจะเอารูปภาพเนี่ยมาทำการให้ภาพเนี่ยมันเคลื่อนไหวแทนนะครับ โดยที่เราไม่ได้แบบเอาไปทำคลิปวิดีโอนะ เพราะถ้าเราเอาไปทำคลิปวิดีโอเนี่ย เราจะเสียมูลค่าหรือค่าใช้จ่ายนะครับ ในต้นทุนของคลิปนั้นน่ะมันจะค่อนข้างสูงเกินไป สมบูรณ์เลยนะก๊อปไปครับ แล้วเอาไปใส่ใน AI ในการสร้างรูปภาพครับ โอเคนะ ผมเนี่ยก็ได้ทำการสร้างมาให้กับเพื่อนดูนะครับคร่าวๆเลย ฉากแรกครับเห็นไหมครับก็จะมีการแบ่ง7จังหวัด7ดินแดนออกนะครับเห็นไหมครับเราก็จะเล่าเรื่องเปิดใช่ไหมเรื่องเปิด7ดินแดนนะครับผมนี่เห็นไหมก็ไปใส่เสียงดนตรีอะไรให้แบบว่ามันคมชัดแล้วก็มีเสน่ห์มากขึ้นนะประมาณนั้นนะครับผมตรงนี้นะ ตัวที่2นะครับก็จะเป็นแบบบอกว่า มีเด็กชายนะผู้ชายนะครับ เห็นไหมทรงรูปภาพกราฟิกอะไรก็จะออกแบบแนววรรณคดีของไทยเรานะครับผมเห็นไหม เผ่าของคนป่านะครับเผ่าหนึ่งนะกำลังเดินในป่านะครับอันนี้ก็จะเป็นรูปที่2ฉากที่2พอฉากที่3ก็จะเป็นแบบหมู่บ้านนะครับหมู่บ้านหลังเขาเห็นไหมครับเราก็เลือกเอาเลยรูปไหนที่เราจะเอาไว้ทำคลิปนะครับผมนี่ประมาณนี้แหละแล้วต่อมานะครับก็จะเป็นคนแก่นะครับกำลังนั่งฝึกนั่งสมาธิฝึกอยู่นะครับเพราะว่าพร้อมเนี่ยต้องการสร้างแบบนี้ใช่ไหมครับเราก็เลือกได้เลยครับนี่นะครับถ้าเราไปทำวิดีโอเนี่ยสวยมากเลยนะครับทุกคน Midjourney เนี่ยถือว่าทำภาพออกมาที่ค่อนข้างดีมากๆนะครับฉากที่3เห็นไหมครับ จะเป็นอสูรออกมาแล้ว monster ปีศาจนะครับนี่โอ้อสูรวิลาคุตเป็นอย่างนี้เหรอเราก็เลือกเอาเลยครับว่าเราอยากจะได้แบบไหนเอาแบบเข้ากับฉากไทยที่สุดนะเมื่อก็เลือกได้เลยครับโอ้สวยมากเลยนะภาพสวยภาพสวยนะครับ ตรงนี้ก็สวยนะเห็นไหมครับบ้านเมืองข้างล่างเนี่ยก็จะเป็นของกรุงเทพใช่ไหมเป็นประเทศไทยเลยนะครับเป็นประเทศไทยแบบสมัยเก่าๆนะทรงเรือนไทยนะครับ สวยนะครับสวยสวยทีนี้พอเราได้ภาพมานะครับเราจะเอาไปทำอะไรให้ง่ายสุดสำคัญที่สุดครับในการทำบรรยายนะ คือการใส่เสียงบรรยายหรือเสียงพูดครับผมถ้าเราไม่มีทักษะในการพูดนะครับผมแนะนำนะครับแอปหนึ่งที่ใช้ AI พูดแทนเนี่ยและก็ดีที่สุดด้วยนะครับก็คือตัวนี้เลยครับ uvoice App ครับผมที่จะทำให้เสียง ที่จะพูดออกไปเนี่ยมันทำให้เราเนี่ยทำงานง่ายมากขึ้นนะครับเราไม่จำเป็นต้องไปนั่งอ่านบทนั่งอ่านพูดนั่งพากย์นะครับผมตรงนี้นะถ้าใครมีพื้นฐานในการพากย์อยู่แล้วใช้เสียงอยู่แล้วเพื่อนๆข้ามวิธีการตอนนี้ไปเลยครับข้ามขั้นตอนนี้ไปเลยนะผมจะพาเพื่อนไปทำครับเริ่มแรกเนี่ยให้เรานะครับกดโปรเจกต์ใหม่ครับ และตั้งชื่อนะครับให้เพื่อนตั้งชื่อให้ตรงกับเนื้องานของเพื่อนเลยเผื่อแบบเพื่อนๆทำงานค่อนข้างเยอะนะเราจะเริ่มใส่แล้วเราไปเอาที่ ChatGPT ครับ เป็นบทพูดเลยครับที่สรุปให้เราเรียบร้อยเลยนะบทแรกนะครับก็จะเป็นในแบบว่าเปิดเรื่องนะครับผมนี้เปิดเรื่องครับเราก๊อปมาครับแล้วก็มาวางตรงนี้เลยและจากนั้นครับให้เราเอาเมาส์เนี่ยมาจิ้มตรงนี้ครับเพื่อทำการให้ AI เนี่ยพูดเป็นธรรมชาติมากขึ้นโดยการแบ่งคำ AI จะทำการแบ่งคำให้กับเราเรียบร้อยเลยเห็นไหมครับนี่ก็คือความอัจฉริยะของ uvoice App นั่นเองครับเรามาฟังกันนะครับผมว่า uvoice App เนี่ยจะพากย์เสียงให้กับเราแบบไหนนะครับ คือเสียงเนี่ยมันมีเสียงเยอะมากทุกคนเราสามารถเลือกอะไรก็ได้นะครับ ทั้งหมดเนี่ยมีอยู่ทั้งหมด 50 เสียงนะครับ ซึ่งผมก็จะเลือกเป็นเสียงผู้หญิงนะครับในการพากย์นะ
ดวงตาแมว เครื่องมือล่าในความมืด ด้วยเซลล์พิเศษที่ไวต่อแสง หมีขั้วโลก ศิลปินพรังดนตรี ภาษาแห่งอารมณ์
ทุกคนสวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อฟ้าใส ดิฉันชอบ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเอมมี่ ขอฝากเนื้อฝากตัวไว้กับทุกคนด้วยนะคะ บอกดิฉันได้เลยค่ะ
ผมขอเลือกเอมมี่แล้วกันนะครับ เสียงค่อนข้างที่จะน่ารักมากๆนะครับในการบรรยายนะ ผมขอเลือกแบบนี้ เพื่อนๆจะเลือกอะไรก็แล้วแต่ของเพื่อนๆนะครับในการที่จะใช้เสียงนักพากย์แต่ขอให้แบบว่าการพากย์เนี่ยมันเนียนที่สุดนะครับ เพื่อนๆต้องเช็คดีๆนะ จังหวะ แผ่วลมนะครับจังหวะแบบว่าคำเยอะๆยาวๆแบบนี้นะครับ เพื่อนๆต้องเช็คกันดีๆนะถ้าเพื่อนๆนะครับเห็นว่าคำมันยาวเกินไม่มีจังหวะพักหายใจนะครับ เพื่อความสมจริงเนี่ยเพื่อนๆติ๊กเลยนะครับสมมุติว่าผมจะติ๊กตรงสมดุลนะ แล้วเพื่อนๆนะครับเอาเมาส์เนี่ยมาจิ้มตรงรูปนาฬิกานะครับ เป็นการเบรกนะครับ เพื่อพักลมหายใจของ AI เวลาพูดนั่นเองครับผมเอาล่ะทีนี้เราไปฟังกันครับ
ในกาลก่อนกาล โลกนี้ถูกปกครองโดยความสมดุล แห่งพลังทั้งเจ็ดดิน น้ำ ลม ไฟ สัตว์ มนตรา และจิต ทั้งเจ็ดพลังนี้ต่างแยกดินแดนของตนเอง ออกไปอยู่ในระบบที่เรียกว่า สัตตภพ และยังมีอีกหนึ่งดินแดนที่ถูกลืมเลือน ดินแดนที่ 8 ดินแดนซึ่งเคยรุ่งเรืองที่สุดก่อนที่มันจะถูกผนึก และลบชื่อออกจากโลกใบนี้ธรรมชาติดังแวว เด็กหนุ่มคนหนึ่งเดินตัดพงไม้ในป่า เขาชื่อว่า ขุนภพ ขุนภพเป็นเด็กหนุ่มอายุราว 17 ปี ผิวคล้ำแดด ดวงตาลึกซึ้ง เก็บไม้ฟืนไว้ใช้กับปู่ของเขา เขาอาศัยในหมู่บ้านเล็กๆ ที่ชื่อว่าบ้านผาบุญ หมู่บ้านกลางหุบเขา ที่ไม่มีใครรู้จัก ชาวบ้านในที่แห่งนี้ นับถือผีฟ้า เคารพธรรมชาติ และใช้ชีวิตเรียบง่าย แต่ขุนภพไม่เคยรู้ว่าที่แห่งนี้คือ ดินแดนต้องสาป ดินแดนที่หลุดจากหน้าประวัติศาสตร์ และถูกเรียกว่าลับแล
เอาล่ะทีนี้นะครับผมจะตัดภาพนะครับตัดวิธีการขั้นตอนเนี่ยไปปรับแต่งเลย แต่ว่าผมจะขอใช้เวลานะครับในการทำบทพูดเพิ่มเติมนะครับอีกสัก2ฉากนะครับผมเพื่อที่จะไปตัดต่อให้กับเพื่อนดูนะว่า เราจะทำยังไงครับให้นิยายของเราเนี่ยมีสีสันมากขึ้นนะครับในการใส่เสียงเอฟเฟกต์ต่างๆกดเพิ่มนะครับทีนี้เราจะมาอยู่ที่ CapCut นะครับผมจะพาเพื่อนไปทำ CapCut นะ ให้เรานะครับเอาไฟล์ที่เรานะครับดาวน์โหลดมาไม่ว่าจะเป็นรูปภาพและก็ไฟล์เสียงทั้งหมดครับเอาเข้ามาเลยนะครับผมก็จะนำเข้ามาทั้งหมดนะจากนั้นนะครับเรามาจัดเรียงรูปภาพให้ตามบทนะครับผมก็สำหรับตัวฉากแรกนะครับก็จะเป็นภาพแบ่งดินแดนนะครับ ฉากที่ 2 ก็จะเป็นคนเดินนะครับนี่นะคนเดินนะ เด็กหนุ่มนะครับขุนภพนะชื่อนะครับผมชื่อตัวละครผมก็จะวางแบบนี้เลยมาวางคร่าวๆให้กับเพื่อนๆนะครับผมทีนี้เราก็จะไปเอาไฟล์เสียงเข้ามาครับในส่วนของฉากแรกนะครับที่เราจะเอาเข้ามา นี่ก็คือไฟล์เสียงฉากแรกนะครับเราก็เห็นว่าเสียงเนี่ยมันก็จะยาวนะครับไฟล์เสียงมันก็จะยาวใช่ไหมเราเนี่ยจะต้องทำให้ไฟล์นะครับผมรูปภาพของเราเนี่ยมันยาวด้วยครับวิธีการทำไฟล์ให้มันยาวนะครับเพื่อนๆเนี่ยลากให้มันครบเลยนะครับให้มันจุดนะครับผมให้มันเป็นจุดเดียวกันระหว่างเสียงภาคกับรูปภาพนะครับทีนี้การทำรูปภาพเนี่ยให้มันมีเอฟเฟกต์หรือว่าความเคลื่อนไหวที่มันดีมากขึ้นใช่ไหมเพื่อนๆเนี่ยต้องนะครับเรียนรู้เรื่องของการซูมเอาซูมออกเริ่มแรกนะครับเพื่อนๆอาจจะเอาซูมออก zoom in นะเพื่อนๆก็ลากตรงนี้นะครับผมให้มันเต็มจอสูงสุดที่สุดให้เพื่อนเนี่ยเอาเมาส์นะครับใน CapCut เนี่ยมาจิ้มนะครับตรงนี้นะขณะปรับภาพนะครับ แล้วนะครับผมเพื่อนๆก็ไปที่จุดสุดท้ายที่เพื่อนๆอยากจะซูมเอาออกใช่ไหมครับอยากจะซูมเอาออกปุ๊บแบบนี้ใช่ไหมเพื่อนๆก็ไปลากครับผมนี่ปรับแต่งตรงนี้ครับปุ๊บให้มันเป็นแบบนี้ครับให้เต็มจอนะปุ๊บเพื่อนๆก็จะเห็นว่าภาพเนี่ยมันก็จะมีการเคลื่อนไหวซูมเอาออกใช่ไหมครับแบบนี้เลยเห็นไหมปั๊บ โอเคทีนี้เพื่อที่จะปรุงแต่งให้ตัวคลิปวิดีโอของเราเนี่ยอาจจะอยากจะมีสีสันนะครับอยากจะให้ YouTube เนี่ยยอมรับว่าคลิปของเราเนี่ยมันมีประสิทธิภาพ AI มันถึงจะดันคลิปให้กับเราเป็นไวรัลนั่นเองครับผมตรงนี้นะนี่ก็คือหลักการนะครับเพื่อนๆก็ไปที่คำว่า Effect ครับผมหา Effect มาใส่ให้กับรูปภาพของเราครับเพื่อให้มีสีสันที่แบบดูดีมากขึ้นนะครับเพื่อนๆก็อาจจะไปเอฟเฟกต์แสงนะครับหาเอฟเฟกต์แสงใส่สวยๆก็ได้นะครับผมนี่ประมาณนี้ ไหมอาจจะมีดวงอาทิตย์ส่องก็ได้นะครับผมนี่แบบนี้ลากนะครับเอฟเฟกต์ให้มัน ครบเต็มรูปภาพนะนี้นะครับเพื่อนๆก็ไปดูนะลองดูนะเห็นไหม มีแบบแสงเงาเพิ่มขึ้นแล้วใช่ไหมครับ เพื่อนๆก็ไปปรับเอฟเฟกต์ได้ครับความเร็วนะ ถ้าอยากไม่อยากให้แสงมันกระพริบเยอะนะครับก็ไปปรับความเร็วลงคลังเสียงครับคลิกตรงนี้นะพอคลังเสียงเสร็จเรียบร้อยครับเพื่อนๆเนี่ยต้องเลือกประเภทเสียงครับผมประเภทเสียงนะเพื่อนๆอยากจะได้ประกอบภาพยนตร์ใช่ไหมเพื่อนๆก็ติ๊กประกอบภาพยนตร์ครับ และจากนั้นครับมันก็จะเป็นเรื่องของอารมณ์ ที่เพื่อนๆต้องการนะเปิดฉากเปิดเนี่ยมันคืออารมณ์ในแบบว่าฮึกเหิมใช่ไหมเร้าอารมณ์แบบนี้นะครับเพื่อนๆก็ติ๊กเร้าอารมณ์นะครับตรงนี้นะหรือจะเกี้ยวกาดสดใสแล้วแต่สถานการณ์ของ คลิปนั่นเองครับผมแล้วเพื่อนๆก็ไปฟังนะครับว่าเสียงไหนที่มันเหมาะที่สุดนะเดี๋ยวผมเลือกแป๊บหนึ่งนะครับ เอาล่ะนี่คือเสียงฉากแรกครับทีนี้เราไปทำฉาก2ครับวิธีการทำฉาก2ก็ดึงเสียงนะครับเสียงภาคขึ้นมานะครับผมนี่เสียงภาค2นะแล้วนะครับลากนะครับฉากของภาค2ครับให้มันตรงกันกับเสียงภาคนะครับเสียงฉากนะให้มันตรงกับเรื่องราวนะครับทีนี้เราก็จะเห็นจุดรอยต่อนะครับระหว่างฉากเห็นไหมครับถ้ามาแบบนี้เนี่ยมันจะไม่สวยใช่ไหมมันจะไม่สวยเราต้องใส่ฉากเปลี่ยนนะครับกดที่ฉากเปลี่ยนนะแล้วไปหาฉากเปลี่ยนนะครับในการเปลี่ยนฉากนะของใน CapCut นะครับผมก็จะกดลงมาอย่างนี้นะ เพื่อนๆดูนะ จังหวะเปลี่ยนฉากนะครับ
โลกใบนี้ เสียงธรรมชาติดัง
เห็นไหมครับ เริ่มดีขึ้นนะ เอาละครับ ผมก็ได้ทำคร่าวๆนะครับ ประมาณ 2 นาทีให้กับเพื่อนๆดูนะ ทีนี้เราจะมาดูสรุปนะครับว่าผมทำอย่างไรบ้างนะ ที่สำคัญที่สุดผมมองว่าน่าจะเป็นในเรื่องของตัวหนังสือนะครับ ถ้าเราไม่ทำซับไตเติลนะ สมมุติว่า ผู้พิการนะครับทาง หูนะครับ ถ้าอยากจะดูบรรยายนะครับ เนื้อเรื่องของเราเนี่ย สิ่งสำคัญที่สุดนะครับ ผมมองว่าน่าจะทำซับไตเติลนะครับ ซับไตเติลเนี่ยค่อนข้างที่จะสำคัญและก็ดีมากๆนะครับผม อันนี้ก็แนะนำว่านะครับให้เพื่อนๆนะทำซับไตเติลด้วยนะครับผมตรงนี้เนาะ
นี้ตัด
เอาละทีนี้นะครับเราไปดูกันนะครับว่าคลิปทั้งหมดที่ผมทำนะประมาณ 2 นาที อันนี้ประมาณ 3 ฉากนะครับผมเพื่อนๆไปดูกันนะว่าจะมีความน่าสนใจขนาดไหนจากการตัดต่อทั้งหมดครับ
ในกาลก่อนกาล โลกนี้ถูกปกครองโดยความสมดุล แห่งพลังทั้งเจ็ดดิน น้ำ ลม ไฟ สัตว์ มนตรา และจิต ทั้งเจ็ดพลังนี้ต่างแยกดินแดนของตนเอง ออกไปอยู่ในระบบที่เรียกว่า สัตตภพ และยังมีอีกหนึ่งดินแดนที่ถูกลืมเลือน ดินแดนที่ 8 ดินแดนซึ่งเคยรุ่งเรืองที่สุดก่อนที่มันจะถูกผนึก และลบชื่อออกจากโลกใบนี้ เสียงธรรมชาติดังแว่ว เด็กหนุ่มคนหนึ่งเดินตัดพงไม้ในป่า เขาชื่อว่า ขุนภพ ขุนภพเป็นเด็กหนุ่มอายุราว 17 ปี ผิวคล้ำแดด ดวงตาลึกซึ้ง เก็บไม้ฟืนไว้ใช้กับปู่ของเขา เขาอาศัยในหมู่บ้านเล็กๆ ที่ชื่อว่าบ้านผาบุญ หมู่บ้านกลางหุบเขาที่ไม่มีใครรู้จัก ชาวบ้านในที่แห่งนี้ นับถือผีฟ้า เคารพธรรมชาติ และใช้ชีวิตเรียบง่าย แต่ขุนภพไม่เคยรู้ว่าที่แห่งนี้คือ ดินแดนต้องสาปดินแดนที่หลุดจากหน้าประวัติศาสตร์ และถูกเรียกว่าลับแล คืนนั้นขุนภพฝันอีกครั้ง เขาเห็นหญิงชราผมยาวสีเงิน นั่งอยู่กลางบึงบัวสว่างไสว รอบตัวเธอมีผีเสื้อเรืองแสงล้อมอยู่ หญิงชรากล่าวว่า เด็กแห่งลับแลเมื่อเจ้าฟื้นคืนพลัง โลกจะเริ่มสั่นไหวจง รวมสัตว์ภพทั้งเจ็ดก่อนที่มันจะกลืนกินตัวเจ้าเอง ขุนภพสะดุ้งตื่น เหงื่อท่วมกาย ลมหายใจหอบรุนแรง เขายังไม่เข้าใจว่าสิ่งที่เห็นคือ ความฝัน หรือคำทำนายของโชคชะตา เช้าวันถัดมา เสียงร้องของชาวบ้านดังทั่วหุบเขา เงาดำมหึมา ลอยเหนือฟ้า มันคือ วิลาครุฑสัตว์อสูรโบราณ ครึ่งแมวครึ่งนกในตำนาน ขุนภพรีบพุ่งเข้าช่วยเด็กหญิงคนหนึ่ง ที่กำลังจะถูกอสูรกัด แต่เขาถูกตบจนกระเด็น เลือดออกเต็มตัวแล้ว
คลิปที่เราทำเนี่ยประมาณนี้นะครับสำหรับเราใช้ให้ AI เนี่ยทำ 100%เลยนะครับ เราแทบจะไม่ได้ใช้ตัวตนของเราเลยนะครับทำนะอันนี้ก็คือ AI ทั้งหมด และทีนี้นะครับผมเนี่ยได้ทำให้กับเพื่อนดูแล้วตัวอย่างนะครับ ผมจะพาเพื่อนนะครับไปดูว่าช่องนะครับที่เขาประสบความสำเร็จเนี่ยเขาสร้างรายได้ได้เท่าไหร่นะครับกับแนววรรณกรรม หรือแนวนิยายนะครับของวรรณกรรมไทยนะประมาณนี้ครับเราไปดูกัน